ครับ
โยมทุกอำเภอทุกจังหวัด
ครับปู่
จะได้นาสิเข้าทั้งบนทั้งล่างนำเนาะ
ครับครับปู่อันนี้เข้าแต่บน63ใช่ไหมครับปู่
ใช่เข้าแต่ข้างบน63 เสียดายแห้ง
ครับ ครับครับปู่
บ่หนักเลย
ครับ ตัว
ยังเอาไหมวัน
ครับ
ที่1 เมษายน
ครับครับปู่ตัวนี้ปู่ให้มาตั้งแต่ชุดต่องวดเลยใช่ไหมครับปู่
มาเดินทางมาหอด ขึ้นแรกก็เลยลงไปภาวนาบึง
ครับ
ก็เลยมาเพิ่นนำมาบอกว่า185นี่
อ๋อของงวดนี้ใช่ไหมครับปู่
คร่าวๆแล้วเลย ของงวดวันที่1ไหมเมษาไหม
อ๋ออันนี้เป็นภูมิที่ไหนครับปู่
นี่ละอยู่ทางช่องจอมที่ละ
อ๋อครับ
พุ่มอยู่นี่ละพุ่มพ่อใหญ่แม่ใหญ่อยู่นี่ดีอยู่
ครับ
อาจบ่แน่เด้ญาติโยมอาจจะได้มาเฮ็ดบุญกุศล แล้วก็ได้มาสร้างอยู่นี่ว่า
ครับ
บ่แล้วง่ายดอกก็ แต่เพิ่นก็อยากฉลองอยู่ถ้าเบิ่งแต่สงกรานต์คันบ่ได้ฉลองก็สิแม่นปีหน้า แล้วเพิ่นเลย
อ๋อครับครับปู่ตอนนี้กำลังสร้างอะไรอยู่ครับปู่
สร้างเจดีย์ใหญ่คือธาตุพนมไหม
อ๋อครับ
บักใหญ่เลยเด้บัก 30-40 เมตรพุ่นเด้นี่
ครับครับปู่
ก็เลยได้มาซอยพระครูอยู่นี่ก็ดีใจอยู่
ครับ
ก็เลยว่าบุญวาสนา หามันเป็นสามโตก็สิให้มาเบิ่งมาเห็น
ครับปู่
ว่าอยู่หม่องใดใกล้ๆนึงหรอก
ครับครับปู่
แต่ว่ามาอยู่มาฮอดนี่ก็เลยลงไปภาวนาเบิ่งยามคืนเพิ่นมาบอกคร่าวๆแล้วว่า185
อ๋อครับ
ประมาณนี้แต่ว่าบ่ทันได้มั่นใจปานใดดอก
หนึ่ง ครับครับปู่
แต่ว่า แบบฟังเบิ่งญาติโยมเพิ่นเว้าเพิ่นว่า แม่นแท้ๆได้อยู่นี่มันเพิ่นแข็งนำ
ครับ
ก็แม่นอยู่แต่ว่าก็เลยย่างอ้อมเบิ่งว่าปู่พระภูมิวัดภูมิว่าพ่อใหญ่แม่ใหญ่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในที่สถานบริวารศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ พาลูกพาหลานตมามาหอดแล้ว ฉันอยากให้เฮ็ดอยากสร้างให้ซอย ขอเด้อ3 โตหรือ6 โต ก็เลยนั่นน่ะมาปรากฏเห็น185นั่นล่ะ
อ๋อ185
แม่น185เลย
ครับครับ
รอบแรกเลยมึก ขึ้นสองก็มาอีกก็ตัวนี้แหละแต่ว่ามันบ่ทันได้ ชัดนะกันชัดแล้วก็สิบอกว่า ตัวนี้เลยนะ
อืมครับครับปู่ อืมกัน
แต่ก็ดีใจ น้ำญาติโยมทุกอำเภอทุกจังหวัด ตมากับยายมันเข้าทั้งบนทั้งล่างล่ะมันก็ติดทั้งบนทั้งล่างก็ดีใจแห้งอยู่
ครับ ครับปู่ อืมก็คืองว
ก็จักอยู่อะไรกันได้เนาะ
ครับปู่อัน
จัง
งวดก่อนนี่ถูกบนล่างแต่ว่างวดนี้ถูกแค่บนใช่ไหมครับปู่
แม่นงวดนี้มัน ออกแต่บนแต่ว่างวดก่อน ที่ไปอำเภอพนมไพรไปงานศพ
ครับ
อำเภอพนมไพรนั่น ว่ามื้อนั้นว่าแม่นเบิดตำบลเบิดอำเภอล่ะใจนั่น
อืมครับครับปู่
ทั้งสามโตทั้งล่างทั้งบนทั้ง5 4 8 9 4แม่นหมดเลย
ครับครับปู่
แต่ถ้าจังเอาคันว่าอาตมาอยู่ดีมีแห้งหรือญาติโยม ก็สิได้มาเห็นอยู่นี่คันเป็นสามโตให้มาเห็นมากราบเลย
ครับ
แต่อาตมาย่างไปทุกหม่องที่เคยไปเห็นเจดีย์ที่เพิ่นสร้างยังสี่ บ่ใหญ่ซ้ำนี่ตัวนี้ใหญ่ทั้งกว้างทั้งนี่เดี๋ยวสิส่งให้ โยมนี่ล่ะบักหลาเบิ่งเด้อคันเพิ่นอยากเห็นก็ส่งให้เพิ่นเบิ่งโลด
ครับครับปู่ได้ครับ
เพราะว่าแชทไปแล้วแชทไปให้เบอร์อันนี้นี่ล่ะแล้วเด้อ
ครับครับปู่ครับ
เดี๋ยวแล้วนี่เดี๋ยวสิส่งให้เบิ่งเลยว่าใหญ่ส่ำใดสูงส่ำใดกว้างส่ำใด
ครับปู่ อืมครับ
แต่กันว่าอยู่ดีมีแห้งก็สิพยายามภาวนาแต่ว่าถามหมวดพี่หมวดน้องหมวดโยมอยู่นี่เพิ่นว่า คันเฮ็ดได้คันภาวนาได้พ่อใหญ่แม่ใหญ่เพิ่นบ่เคยตัวอยู่นี่ตรง แต่ว่าบ้านนี้หมู่บ้านนี้ขายลอตเตอรี่เบิดบ้านเลยเด้
อ๋อ อ๋อครับปู่
อืมค่ะ
บ้านนี้ขายลอตเตอรี่เบิดบ้านเลยเพิ่นก็ถือหลายคนแล้วได้บ้านนี้
ครับครับปู่
ก็เลยบิณฑบาตก็เลยถามไป หลวงพี่เพิ่นก็เว้าบอกแน่จังซี่นะ
ครับ อืมครับก็คือปู่นี่จะตระเวนสร้างวัดไปเรื่อยๆอย่างนี้ใช่ไหมครับปู่
แม่นอยากแม่นอยากเฮ็ดแม่บุญกุศลมันดึงมานี่มั้งจิตใจมานี่เลยไหม
อ๋อครับครับปู่
อาตมาว่าที่แรกอาตมาสิลงอำเภอสตึกลงบ้านเจ้าของก็ว่าอยากซอยพระครูอยู่หั่นตอนนี้ก็เลยเช็คมาทางพี่ทางช่องโจม
ครับ
ก็เลยว่าพระครูกำลังสร้างเจดีย์บักใหญ่คือธาตุพนมเพิ่นว่า
ครับ
ทีนี้มาฮอดบ้านเพิ่นก็ม่นให้อยู่แต่ใจบ่อยู่ใจมันนี่เลยไหม
ครับครับปู่
ใจมันนี่ก็เลยนิ่งมานี่เลย
ครับ
ก็มาฮอดก็ พระครูแล้วก็ญาติโยมเพิ่นก็รับต้อนรับดีอยู่ก็เลยเพิ่นว่าสิให้อยู่นี่ก็เลยว่าพอดีละ มาแล้วสิให้อยู่สร้างซอยกันซอยพระครูอยู่นี่ก็เลยโอ้ดีใจหลาย
อืมครับครับปู่
ดีใจหลายบ่เคยได้เฮ็ดจังซี่นะ
ครับ
บุญวาสนา จะแม่นบุญวาสนาหลวงพ่ออาตมานำมังลูกหละได้มาเฮ็ดวัดสร้างได้มาบายน้ำเพิ่นจังซี่ว่าเติบอยู่ได้นี่
ครับครับปู่ อืมก็คือแต่ก่อนนี้ปู่ก็ออกช่องปู่ก็สร้างได้เยอะเหมือนกันใช่ไหมครับปู่ได้ระฆังได้อะไรตั้งหลายอย่างเนาะ
โอ้หลายหลายเด้ไป หกหมู่บ้านเจ็ดนี่แปดนี่แปดเจดีย์ที่อยู่ช่องจอมนี่
ครับ
นี่บ้านที่แปด
ครับ
แต่บวชมาเอา7 พรรษาเข้า8 พรรษา ได้เห็นทุกหมู่บ้านทุกอำเภอเลยที่เดินไปที่ย่างไป
อ๋อครับปู่
ก็แปลกใจเจ้าของก็ดีใจอยู่เลย
ครับ
แต่บ่มีปัจจัยติดตนติดโตดอกไปเห็นเพิ่นสร้างมาได้ก็พอซอยก็จกซอยหมดเลยเด้ที่บ่มีติดโต
อ๋อครับ
เวลาที่ไปที่ก็ค่าน้ำมันโยมก็ส่งมาให้
ครับครับปู่
นี่ล่ะประเด็นของมันเลยบ่เคยมีปัจจัยเลยอยู่ในตัวบ่มี
ครับ
วางไปอยู่อำเภอสุวรรณวางงานกับเบิดปัจจัยก็บ่แม่นน้อยก็ลงน้ำไป150
อืม
แพ็คก็ถึงกาแฟถึงน้ำมันรถ เบิดไป โลกหลายหมื่นอยู่
อืม
4 เดือนเบิดไปไหมประมาณ17,000
ครับครับปู่
ค่ะ
เพราะว่าผ้าเขาหลายอยู่หั่นเดี๋ยวก็ย่างเขามาเดี๋ยวก็ย่างเขามาก็ต้อง
อืม
ค่าน้ำมันใช้จ่ายหลายก็เลยลาเพิ่นว่าโอ้ผมสิไปบ้านเบิ่งก่อนนะ ก็เลยกลับมาบ้านแล้วก็โยมอยู่ทางบ้านก็ม่นยาอยู่บ้านก็เลยเช็คมาทางพี่ว่า ทางบ้านพูดเน็ตยังแน่เป็นว่าพระครู่กำลังสร้างเจดีย์ศาลานี่ ศาลานี่ประสงค์นำเจดีย์สูงประมาณ30 40 50 เมตรได้อยู่แต่ว่า
โอ้
ข้างล่างนี่สิเป็นศาลานี่ประสงค์
ครับ
บักใหญ่เลยเด้
อืม
รับโยมมาแม่นน้อยเลยยังรับโยมได้ เป็นร้อยคนน่ะ
ครับครับปู่อ๋อครับ
ข้างล่างนี่ แล้วบันได มีสองชั้น ถึงสี่ด้าน เดี๋ยวจะส่งให้เบิ่งส่งให้เบิ่ง
ครับ ครับ ครับ
ท่านผู้ใดมีบุญวาสนา ก็บ่แน่ได้ภาวนานี่ว่าเพิ่นมากันไว้แล้ว
ครับ
185นี่ว่า
อืม
1 เมษายนนี่คันว่าแม่นตัวนี้ ให้มาเห็นได้
อ๋อครับ
ค่ะ
ที่หนทางพร้อมเราก็มาง่ายพร้อมที่หนทางเลยเด้ลูก
ครับ
อืม
สูงวัดโน่นวัดก็ดีข้างหลังก็เป็นสระ น้ำก็นั่งเบิ่งไปก็เลยถามโยมว่าสระหน่วยนี้คือมีแต่หิน เพิ่นว่าเป็นของเก่าเป็นของนี่ ถามเพิ่นไปได้มานั่งลงแล้วก็ถามเพิ่นว่ามันแม่นบ่หน่วยสระหน่วยนี้อยู่ข้างวัดนี่เพิ่นว่า มีแต่หินก้อนใหญ่ๆเพิ่นก็เลยถามเพิ่นว่าแม่นบ่เพิ่นว่าแม่น ก็เลยย่างวนไปวนมาเบิ่งว่าวัน
อืม
ย่างไปหม้องใดคนคิงลุกหม้องหันว่าแข็งเติบอยู่
ครับครับปู่ อืมที่
แต่ว่าอาตมามั่นใจว่า ฟังนั่นพระครูเพิ่นก็ว่าแม่นคือกัน
ครับ
ถ้าเบิ่งสิแม่นบ่คันว่าแม่นนี่
ครับ
โยมทุกผู้ทุกคนทุกอำเภอที่ได้เข้ามาเห็นธาตุตัวนี้เจดีย์ตัวนี้
อืมครับครับปู่
สูงบางใหญ่เลย
ครับอืมที่เพื่อนมาให้ใน185นี่เพื่อนมาให้ในลักษณะไหนครับปู่
พอจะลงไปเว้านำพระภูมิวัดพ่อใหญ่แม่ใหญ่ปู่ย่าตายายที่อยู่บริเวณนี้นะ ก็แล้วมาจำวัด ขึ้นมาจำวัดภาวนาแล้วก็จำวัด รับไป ว่าเพิ่นเอาข้วยมาให้ตัวหนึ่งเลยไง
อ๋อครับ
ค่ะ
แล้วเอาข้วยมาให้ตัวหนึ่งเป็นแม่ใหญ่เป็นผู้เฒ่าแม่ใหญ่จูงข้วยมาให้ตัวหนึ่งจับเอาน้ำเพิ่น แม่ใหญ่นั่นก็แปดแล้วแม่ใหญ่นั่นว่าอยู่ดอกแปดนั่น
ครับ ครับ
ข้วยตัวหนึ่ง ตมาตีเป็นข้วย มักเป็นหก
ครับ
มักเป็นหกกับห้า
ครับ
ก็เลยว่าแม่ใหญ่เอามาให้ ก็เลยว่า185บอก
ครับครับปู่
กัน 18บ่แม่น185หา186บอกว่าซี่
อืมครับ
เพิ่นก็เลยมาย้ำกันมือที่สองว่า185เพิ่นว่าซี่
อ๋อครับครับ
อ๋อค่ะ
ก็เลยว่าโอ้ยแม่นเราเด้อแม่นเราเด้อว่าซี่
ปู่ ครับ
สิคืออยู่ ตมาก็เลยว่าสิคืออยู่ก็เลยบ่ปากเราในกลางเว้านี่ล่ะ
ครับครับปู่ อืมครับ
เดี๋ยว ใกล้ๆจังน้อยบักลายจัง ประมาณนี่มันที่หยังเนาะ
วันนี้วันที่สอัน
8บ่
18ครับปู่
18ประมาณ21 21กันว่างเดี๋ยวสิบอกเลยว่าแม่นแท้แล้วก็นอน21 22แม่นเลย
ครับครับปู่
แต่นี่กันคือโยมบางหลายลาว่าได้นี่บอกกันไว้ที่ไหน
ครับครับปู่เกริ่นๆไว้ครับ
แต่ว่าตัวนี้ก็ คิดมากอยู่
ครับ
ตามเพิ่นจูงมาแล้วเพิ่นมานั่งเว้านำหนาเพิ่นเว้าบอกเลยเด้
อืมครับ
ก็เลยเขียนไว้อยู่แต่ก็ว่าท่านได้มั่นใจก็ว่าท่านได้บอกนะ
ค่ะ
ครับ
เป็นเจ้าที่บ่ค่ะปู่เป็นเจ้าที่เจ้าทางบ่ค่ะเพิ่นมาบอก
ผลสุดท้ายนี่เด้อ พระภูมิวัดพ่อใหญ่แม่ใหญ่เลยอยู่นี่ล่ะ
อืมครับ
อ๋อ
กับย่ำดอนพ่อปู ย่ำดอนพ่อปูมันย่ำดอนพ่อปูมันก็อยู่ติดทางก็เป็นหน่วยสาบบอกไงคือเป็นอ่างน้ำบอกไงคือกันเล่นย่ำดอนพ่อปูกับแข็งคือกันเด้
ค่ะ
ครับ
นางภาวนาอื่นเพิ่น ย่ำดอนพ่อปูแล้วก็มาหอดพระภูมิวัดหลวงปู่ที่อยู่ก่อนที่สร้าง ท่านว่าอยากให้เฮ็ดให้สร้างซอยพระคู่ ขอนิมนต์มาบอกพ่อใหญ่แม่ใหญ่มาบอกไงนั่นแหละเพิ่นจูงคุ้ยมาแล้วเพิ่นมาเว้าตัวนี้ล่ะเว้าเกินให้เลย
อ๋อ
ค่ะ
ครับ
จูงคุ้ยมาให้เว้าเกินเป็นตัวเลขแน่บ่มันก็บ่ทันได้ชัดปานใดนะแต่ว่ามันเป็นตัวนี้จังซี่นะ
ครับ ครับอืมครับปู่ ก็สมมุติ
แต่ว่า ก็เลยแกล้งถามหมวดโยมกับหมวดพระกู้แกงนะเพิ่นก็ว่าครับ คันให้เลยได้อยู่นี่คันว่าแม่นแม่นเลยได้ตรงๆเลยได้เพิ่นว่าซี่
อืมครับครับปู่
ก็เลยนั่นแหละเพิ่นเอากล้วยมาให้ก็เลย
อืม
แต่เป็นแม่ใหญ่แต่ว่าอยู่นี่ล่ะคิดว่าแม่ใหญ่อยู่นี่
ครับ อืมครับครับ
ค่ะ
แม่ใหญ่
ปู่
เจ้าที่เจ้าทางนี่ล่ะ
ครับ อืมก็สมมุติถ้าท่านผู้ชมท่านไหนอยากร่วมบุญก็ให้ติดต่อทางเบอร์โทรแอดมินอย่างงี้ใช่ไหมครับปู่
แม่นให้ติดต่อนำ เบอร์โทรอีหลาบักหลาเลย
ครับ
ให้บักหลา ให้บักหลาอีหลาจัดการมานะแล้วแต่นะแล้วแต่โยมเด้อนี่บ่ได้ว่านั่นว่านี่จังซี่นะ
ครับปู่เป็นการทำบุญเนาะปู่เนาะ
แต่คันว่า แต่คันว่า ตมาหรือพ่อใหญ่แม่ใหญ่พระภูมิอยู่นี่เพิ่นให้เฮ็ดให้สร้างอีหลี1 มีนาโอ้1
ครับ
เมษายนนี่ตมาว่าสิ แตก3โตอยู่เด้แต่ว่าแม่นบ่
อ๋อครับปู่ครับ
ขนาดมาอยู่นำเพิ่นสามคืน ก็รู้สึกว่าเพิ่นมาเกินเลยไงมาเกินบอกแล้วไง
ครับครับปู่
เดี๋ยวกันว่าอยากเห็นก็ จังไงบักลาส่งให้เพิ่นเบิ่งเด้อลูก
ครับ
ค่ะ
สิส่งให้ลาบักลาเบิ่งเลยว่าใหญ่ส่ำใดสูงส่ำใดเพิ่นสร้างบ่แล้วง่ายดอกว่า
ครับ
แต่ว่า หมู่เจดีย์หมู่นี่เพิ่นตั้งเรียบร้อยเบิดแล้วฐานนี่เบิ่งแต่ว่านั่งในแล้วแต่ว่าบริเวณเพิ่นสิเทนี่มันหลายเหลือหลาย
ครับครับปู่
แล้ว มันก็ถ่าย จะน้อยเดี๋ยวสิลงไปถ่ายรถเพิ่นมาเทอีกอยู่เบิดมือวันนี้
ครับครับปู่
เพิ่นกำลังเทอีกทางนึงเดี๋ยวสิลงไปถ่ายเลยส่งให้เบิ่ง
ครับครับ
ค่ะกำลังถมดินบ่ค่ะปู่
แต่ว่า แม่นเจดีย์นี่ช่วงเจดีย์แล้วก็มองนั่งก็ล่าอันนี้ประสงค์ข้างล่าง รับได้เป็นร้อยๆ200นั่นแล้ว
อืมครับ
ยังจะเทดินเทนี่เทปูนคอนกรีตอ้อมไหมให้เป็นเดินบอกไงเลยจริงๆนะ
ครับปู่
นั่นแหละเดี๋ยวจะส่งให้เบิ่ง
ครับครับ
แต่ว่าเพิ่นมาเกินจังซี่ก็ อาตมาก็ภาวนาแล้วนั่งภาวนาเบิ่งไป มันสิเป็นคือโยมคือพระครูเว้าว่านี่ล่ะ
ครับ
เพิ่นว่า บ้านนี้เพิ่นถือ3 คน 4 คนแล้วได้บ่แม่นธรรมดาได้
อ๋อ ครับครับปู่
แล้วก็เพิ่นก็ขายลอตเตอรี่เบิดบ้านนำบ้านนี้ขายลอตเตอรี่เบิดบ้านเลย
ครับ
อ๋อค่ะ
อืม
นี่ก็เลยถามเพิ่นไปเพิ่นก็เลยบอกเมื่อวันนั่งถามผู้เฒ่า ว่าโยมพอ อาตมามาอยู่นี่แล้วผู้ที่สร้างวัดที่แรกผู้ใดชื่อใดชื่อจังไหนเพิ่นก็บอกก็เลยลงภาวนาเบิ่ง เพิ่นเอาข้วยมาให้เพิ่นก็ว่ามอม ข้วยมันเป็นหยังแม่อีแม่นี่เป็นหยัง โอ้ก็เว้าสิเขาคือตีง่ายบ่แม่น185บ่ เพิ่นว่าบ่185กับ186เด้อเพิ่นว่าจังซี่ล่ะ
อ๋อครับ
ค่ะ
เพิ่นว่าออกมาที่ผู้เฒ่าแม่ยิ่ง
ครับ
ก็เลยว่ามักลาว่าให้เกินไว้ก็เลยสิเกินไว้ให้ก้อนน่ะนะ
ครับครับปู่ ก็เผื่อ
ประมาณ 21 22เดี๋ยวกันเพิ่นมาย้ำเลยว่ามาย้ำตัวนี้นะ
ครับ
มาย้ำตัวนี้แล้วก็ข้างล่างก็สิบอกเลย
ครับครับปู่ ก็ถ้าเกิดท่านผู้ชม FC ทางช่องนี้มีบุญวาสนามีโชคมีลาภกับปู่อยากจะร่วมบุญก็ติดต่อทางเบอร์โทรแอดมินเนาะแต่ว่างวดก่อนมันเป็นงวดแรกประกอบกับเลขมันอั้นด้วยนะครับปู่63
ค่ะ
<chuckles> ครับเลขอั้นแล้วก็เลขดังมากเลยงวดก่อนไม่รู้ว่าท่านผู้ชมได้บ้างกันหรือเปล่าเนาะ
เลขอั้นเลขดัง
ครับ
แมน
ครับครับยังไงก็เดี๋ยวรอดูงวดนี้ใช่ไหมครับปู่
แมน รอเบิ่งวันที่1 เมษายน
ครับครับ
ค่ะ
ครับผม
แต่คนสุดท้ายเด้อก็ดีใจ
ครับปู่
คนสุดท้ายนี่อาตมาดีใจนำญาติโยมทุกอำเภอทุกจังหวัด ที่อาตมาปล่อยไปมันเข้าสองโตก็ดีใจนำ
ครับ
คันมันเข้าข้างล่างนำก็ดีใจบักแห้งแล้วว่ามันติดมาทั้งบนทั้งล่าง
ครับ
แต่กันเป็นไปได้ กันอยากเฮ็ดบุญเฮ็ดกุศลอาตมาสิส่งให้โยมลูกให้โยม อีหลาบักลาก็จังขอเบิ่งว่ามันใหญ่ส่ำใดเพิ่นสร้างจังได
ครับ
คันมีบุญวาสนาคันผู้ใดมีบุญวาสนาได้สิร่วมบุญเฮ็ดน้ำเพิ่น วันที่หนึ่งหามันแตกสามโตจังมาเห็นจังมาอันนี้ นำตมาอยู่นี่
ครับ
ก็สิบอกมองมา
ครับปู่
ให้มาเฮ็ดสร้างน้ำเพิ่น อาตมาก็ดิ่งมากก็อยากมาเฮ็ดแต่จังซี่ล่ะ
ครับปู่
ไปใส่ก็อยากมาเฮ็ดจังซี่ก็เลยได้ยิงมา ผลสุดท้ายนี่ก็ดีใจนำทุกผู้ทุกคนทุกอำเภอทุกจังหวัดคนสุดท้ายก็อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าป่วยให้ร่ำให้รวยทุกอำเภอทุกจังหวัดวันที่หนึ่งให้แตกสามโตจังมหาตมาเจริญพรโยม
ครับสาธุครับปู่ครับ
ค่ะสาธุค่ะ
นะครับผมเป็นรูปเจดีย์ที่ปู่ส่งมาให้ดูนะครับท่านผู้ชม ปู่บอกว่าใครมีโชคมีลาภอยากจะทำบุญก็
ขยับมาอีก
ติดต่อทางเบอร์โทรแอดมินได้เลยนะครับผมเดี๋ยวพาไปดูแนวทางตัวเลขกันนะครับ แนวทางของปู่เลขล็อกชุดต่องวดนะครับ185นะครับแล้วก็เบอร์โทรของแอดมินเนาะเผื่อท่านผู้ชมท่านไหนอยากร่วมบุญก็ติดต่อทางเบอร์โทรแอดมินได้เลยนะครับยังไงก็ขอให้ท่านผู้ชมนะครับมีโชคมีลาภเฮงๆปังๆทุกท่านเลยนะครับขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ